สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม hearthstone สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ deck พาลาดินกับดักนะครับที่กลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ deck นี้ตามชื่อนะครับกับดักก็ใส่กับดักไว้ใน deck แล้วก็เรียกกับดักออกมาด้วยการใช้ดาบผู้วายชนทุกครั้งที่ตีปุ๊บร่ายกับดักใน deck ออกมาเลย จบท้ายเกมด้วยการใช้อเล็กซ์ตาซ่านะครับที่เมื่อคำรามสู้ศึกยิง 8 หรือว่าฮิล8ก็ได้แต่ส่วนมากจะเอาไปใช้ยิงนะครับ8หรือการใช้อาวุธค้อนแห่งนารูครับร่าย6ได้ 3-3นะครับทนทาน3โจมตี3คำรามสู้ศึกเรียกวิญญาณธาตุที่มียั่วยุ 6-6 1 ตัว แล้วก็อีกใบหนึ่งที่สำคัญก็คือมุ่งมั่นแรงกล้านะครับร่าย1เป็นการเวทมนต์นะครับมอบพลังโจมตีบวก3แบบสุ่มให้มินเนี่ยนเรา1ตัวอัปเกรดตาม mana ที่เรามีนะครับถ้ามี5 mana ก็ บวกโจมตี3ให้2ตัว10 mana ก็3ตัว เน้นจบด้วยความรวดเร็ว แค่นั้นเอง deck นี้ไม่มีอะไรมากลุยกันเลย
อู้เธอพบกับแกรอช
ชัยชนะหรือความตาย
ขึ้นมาค่อนข้างดี
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
เลยนะครับ เอาหมดเนี่ยแหละ มีแมนคลิกด้วย ว้าว
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
ผ่าน
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
ไงล่ะ มหัศจรรย์
ซัดเข้าหน้าไปก่อนนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เน้นตีอยู่แล้วนะมีกับดักนี้ด้วยล้างแค้นนะครับเมื่อมินเนี่ยนเราตายแล้วมอบ3-2ให้กับมินเนี่ยนเราอีก1ตัว
หยุดงานของข้าไม่ได้หรอก
อ้าวลำบากเลยทีนี้ ลงมาช้าแบบนี้นะครับเสร็จเราสิ เทิร์น3ลงแมนคลิกไป คอย
ถึงเป็นเด็กก็สู้ได้
อู้ หนาวดึงไปเลยอ่ะ
อย่าแม้แต่จะคิด
ไงล่ะ
ต้องตีนะครับตัวอย่างนี้นะครับโรคาร่าต้องฆ่าทิ้งก่อน ไม่ฆ่าไม่ได้นะครับวอลลุ่มมันเยอะนะฮะ
ข้าขอท้าเจ้าดวลบักกุรา
ได้โปรดช่วยตามหาออก
ไงล่ะ
ตีหน้า
อาวุธเพื่อนายท่าน
หามินเนี่ยนจู่โจมขึ้นมืออีก เรามีวีรบุรุษสละชีพครับช่วยได้ วีรบุรุษสละชีพออกมา ปักเข้าให้ มันฉลาดนะเอาตัวนี้ตีนะครับ
สังขารข้ามันเดินไปเอง
หยุดงานของข้าไม่ได้หรอก
เอาไม่นี้ไม่ตายนะ อย่างนี้เสร็จ อย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จเราอู้หู ตีเข้าหน้าครับตัวนี้บึ้ม จัว กัดทิ้งไป
ไงล่ะ
อ้าวเรียบร้อยครับยอมไปแล้ว <laughs> ปั๊บปะระบา ผ่านไปหนึ่งตานะครับ พาลาดินเหมือนกันเอาอะ
อู้เถอะ พบกับอู้เถอะ
เหนื่อยแล้ว
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติข้าจะบัญชาแสงสว่าง
เหนื่อยแล้วโอ้ดีอาวุธ คาซาก้าขึ้นมือก็ดีครับ turn 4เยี่ยมเลยมีแครปไรเดอร์ด้วย แต่ turn 2เราคงจะเล่นดาบผู้วายชน ที่จริง turn 1เราอยากจะได้นี่นะครับเปิดเรียนวันแรกเนี่ย แต่ในเมื่อมันไม่ได้ก็แล้วไป จั่วอะไรมาผู้บัญชาการ นอร์ทวอร์ด คำรามสู้ศึกถ้าเรามีกับดักนะครับจั่ว minion 1ใบเราใช้ใบนี้ดาบผู้วายชนนะครับแล้วก็ลง
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
นี่ครับผู้บัญชาการนอร์ทวอร์ดใน turn ที่3ได้
เพื่อความถูกต้อง
ได้โอมายอร์กด้วย หายไป กลายเป็นเวทปกติอะไรไม่รู้ วิดีเลยนะครับ ได้อัศวินเจิมศิลป์ขึ้นมาอีกตัว ลงเลย
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
ความหวังริบหรี่
ว้าว
เราจะสู้
เพื่อความถูกต้อง
เราจะตอบโต้ผู้อสูร
เสร็จแล้ว
ได้อะไรมากับดักอ๋อวีรบุรุษสละชีพ เดี๋ยว turn 4เราจะลงคาซากัส เรียบร้อยเสียของ อ้าวมาอีกว่ะ
ถ้ากำลังตามหาทหารรับจ้างเก่ง
เอาค่าไร่5มา จู่โจม จู่โจมแล้วก็นี่ครับก๊อปปี้ เอาละสบายละ
เพื่อพันธมิตรและเพื่อครอบครัว
อู้ ตี บอร์ดเราดีกว่าเยอะ ไข่ลงมาดิไข่อะ ไข่ไม่มีโล่เราไม่กลัวนะครับ บวกไป ไข่ที่ไม่มีโล่เราก็ไม่กลัว
ไม่ใช่
ตีตีตี จะตายแล้วนะครับเหลือ5ก็แลกไปสิ กลัวที่ไหนเล่า ไม่ตัวไม่มีประโยชน์เลย
เพื่อความถูกต้อง
ได้อะไรมา โอเค
ต้องไม่ใช่
ตีเขาจะตายแล้วนะครับเหลือ2ยังไงเราก็ไม่แพ้นะครับ เอา
ความหวังริบหรี่
ไม่น่าไล่เลย
เราจะสู้
โอ้โห เรียบร้อยยอมเหอะ ยังไง
ชัยชนะเป็นของเจ้า
ยังไงคุณก็แพ้ถูกต้องครับ ปั๊บปะดะปั๊บจบไปนะครับเป็นตาที่2นะครับเจอเด็กคล้ายๆกันนะแต่เขาใส่ไข่ในรูเบียนด้วยแต่ผมไม่ใส่นะครับเพราะมีผู้พิทักษ์เที่ยงธรรมซึ่งผมก็ไม่ใส่เหมือนกันนะครับอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับคุณอยากใส่แบบไหนคุณก็ใส่แล้วแต่นะครับมีนี่ด้วยนะเคเรโรมนะนี่ผมไม่มีนะ ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับที่ฮิตเหมือนกันเวอร์ชันมีไข่นี่นะครับไป ตาต่อไป มาตานี้ดูซิเราจะเจอกับอะไรเอ่ย
อูเธอพบกับเอลิดัง
เจอกับ Demon Hunter
ตรงนี้แหละ
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
Demon Hunter เอาการคาร่าถูกๆมา โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยแต่ละใบขึ้นมา เอามาละเจจำนง อัศวิน จำศีล ลงไปก็โดนนี่จิ้มตายนะครับไม่อยากลงเท่าไหร่เลยอะ กะกับดักลงไปก่อน
รายงานตัวครับ
ลงแมงไปก่อน อ้าวแจ๋วเลย โล่ศักดิ์สิทธิ์
เราจะตอบโต้ผู้อสูร
สู่สนามรบ
โอ้ อะไรคุณจะ control ผมเหรอฮะ คิดไว้แล้วล่วงหน้านี่มันต้องเจอผู้บัญชาการ Not what อะไรครับคุณ โอ้โหฮิว3น่าจะเป็น OTK นะครับผมเดาเอา ไม่ทราบเหมือนกัน
ข้ากำลังตามหาทหารรับจ้างเก่ง
เอาค่าไร่5มา ควรจะเป็นโล่ศักดิ์สิทธิ์ และเรียกร่างก๊อปปี้ ว้าฮ่าฮ่า
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น ก็จะได้ฆ่าแม่งได้ง่ายๆนะครับโล่ศักดิ์สิทธิ์ ฮิวอีก แน่นอนครับมีแต่ใบ heal ใบ control อย่างนี้นี่ OTK แน่ๆนะครับ ยังไงสิ โดนแล้วเพื่อน จัว
ข้าเห็นแล้ว
เชิญจัว เชิญจัว ไม่เป็นไรครับ เจ็บเนี่ยยังไงก็ต้องเจ็บ โอ้ยฆ่าว่ะ โอ้โห ฆ่าจนได้เลยอ่ะไม่ธรรมดา เพิ่ม2ตัว ลงนี่เหรอ
ขอข้า
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรายึดถือ
damage ล้วนๆตีไปก่อน อย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะ เอาโยยุมานะครับมีโล่ด้วย
ยิงทุกอย่างใส่ทุกคน
ยังไง ก็เดสมอลเล่ไปเจ็บไปอีก6โอ้โห จุกจุก เจ็บแบบจุกจุก
เราเรียก ไม่ใช่เจ้า
อย่าแม้แต่จะคิด
มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวนี้ผู้พิทักษ์แห่งอาร์เจน คำรามสู้ศึก ให้โล่ศักดิ์สิทธิ์มีเนียน1ตัว อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ข้ายอมแพ้
เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับผม3ตานะครับกับพาลาดินกับดักนั่นเองนะครับโอเคเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ